ผู้หญิงบางคนกราบเท้าสามี เพื่อเป็นการบอกว่า เท้าที่ต่ำที่สุดของคุณ ฉันยกให้มันเหนือกว่าสิ่งที่สูงที่สุดกว่าตัวฉัน เป็นการทำความเคารพแบบที่สุดของที่สุดของที่สุดนะคะ ใครที่ได้รับการทำความเคารพแบบนี้บอกได้เลยนะว่า คนคนนั้นคือเขายกคุณไว้เหนือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Thai Thai Series วันนี้เกี่ยวกับเรื่องหัว หรือเรียกว่าศีรษะและเท้านะคะ มีความเชื่อของคนไทยนะคะ เกี่ยวกับศีรษะและเท้าค่ะ แล้ว Riam ก็อยากให้หลายๆคนสังเกตเห็นนะคะ บางคนก็รู้อยู่แล้วว่าคนไทยเนี่ยคิดว่าหัวเนี่ยเป็นของสูง เท้าเป็นของต่ำหรือว่าสิ่งที่สกปรกกว่านะคะ คนไทยก็จะมีการระวังนะคะ ไม่ให้หัวมาอยู่ใกล้เท้ามากเกินไป โดยเฉพาะหัวของเราไปใกล้เท้าคนอื่น หรือว่าเท้าของเราไปใกล้หัวคนอื่นนะคะ บางครั้งเราไม่รู้มาก่อนเกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือว่าคนไทยทำไมต้องทำแบบนี้นะคะ คุณก็ทำบางอย่าง แล้วคนไทยมองก็อาจจะตกใจ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ เวลาที่อยู่ในสถานการณ์ต่างๆ ที่มีเบื้องหลังของเราที่เกี่ยวกับความเชื่อนี้นะคะ ไปดูที่สถานที่ที่หนึ่งค่ะ ก็คือที่บ้าน เราจะมีการนับถือกันเป็นช่วงอายุเป็นผู้ใหญ่ เด็ก ใครอายุมากกว่า ใครอายุน้อยกว่านะคะ เราก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับหัวและเท้า แบบที่ถ้านอนอยู่ในบ้าน เราก็จะระวังว่าหัวของเราเนี่ยไปอยู่ที่เท้าของใครหรือเปล่า หรือว่าเท้าของเราเนี่ยไปอยู่ใกล้หัวของใครหรือเปล่า เวลาที่อยู่ในบ้านที่ผู้ใหญ่กำลังนั่งเก้าอี้ หรือว่านั่งที่พื้นนะคะ คนไทยที่ถูกสอนกันมาแบบนี้จนชินแล้วนะคะ เขาก็จะมีวิธีการเดินผ่านผู้ใหญ่ที่นั่งที่เก้าอี้ด้วยการโค้งหัวให้ต่ำลง เพราะว่าเวลาคนคนหนึ่งนั่งเนี่ย คนที่เดินผ่านต้องก้มหัว ให้ดูว่าเราให้ความเคารพนะคะ หัวเราไม่ได้อยู่สูงกว่าหัวของผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเวลาที่ผู้ใหญ่นั่งที่พื้น บางคนก็จะคลานใช้ขานะคะ คลานเอาเข่าคลานแบบไม่ได้เดิน หรือว่าถ้าเดินก็จะโค้งก้มตัวลงมา ให้ผู้ใหญ่รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากให้หัวของเราเนี่ยอยู่สูงกว่าหัวของผู้ใหญ่นะคะ หรือแม้แต่เวลาที่ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ สิ่งที่คนไทยโดยทั่วไปจะไม่ทำก็คือการไปยืนอยู่ใกล้ๆให้หัวตัวเองสูงกว่า คนที่ถูกสอนมารยาทเรื่องนี้มาดีๆ เขาจะนั่งให้หัวของเด็กเนี่ย คนที่เป็นเด็กอยู่ต่ำกว่าหัวของผู้ใหญ่นะคะ แต่เวลาถ่ายรูปก็โอเคนะ เวลาถ่ายรูปบางครอบครัวที่สอนเกี่ยวกับเรื่องนี้มาหนักมากๆ เด็กก็จะนั่งข้างล่างให้ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ หรือว่าบางครั้งก็ไม่ได้เครียดไม่ได้เคร่งครัดขนาดนั้น ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ แล้วก็เด็กๆยืนข้างหลังก็ได้นะคะ แต่มันก็จะมีความเชื่อตรงนี้ที่ยังอยู่กับคนไทยนะคะ เวลาที่เราส่งของบางอย่าง ที่เราคิดว่าใช้เท้าเขี่ยก็ได้นะ เขี่ยไปให้ แต่ถ้าสำหรับผู้ใหญ่เราจะไม่ทำนะคะ จะไม่ให้เท้าชี้ไปทางผู้ใหญ่ หรือว่าจะไม่ใช้เท้าส่งของ จะใช้เท้าถีบไปให้ผู้ใหญ่เนี่ยไม่ควร เด็กไม่ควรทำ อันนี้คือสิ่งที่เราถูกสอนนะคะ เก็บเท้าของเด็กไว้ให้ดี ถ้าเกิดเวลาที่อยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่ และโค้งหัวให้ต่ำ เวลาที่อยู่กับผู้ใหญ่ การนอน ห้องนอนของ Riam Riam ก็จะรู้ว่า Riam เอาหัวไปทางไหน Riam จะไม่เอาเท้าไปทางที่พ่อแม่หันหัวมานอน แม้แต่ว่าจะอยู่คนละห้องก็ตาม ถ้าเกิดอยู่ในห้องเดียวกันก็ยิ่งไม่ควรทำ อันนี้คือความเชื่อของคนไทยนะคะ เวลาที่ผู้ใหญ่นั่งอยู่กับพื้น หรือว่ามีของบางอย่างวางอยู่กับพื้น เราจะไม่ใช้ขาก้าวข้าม เหมือนตอนเด็กๆอ่ะ Riam ก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ เรียนกลับมาที่บ้าน เอาการบ้านมาทำการบ้าน วางหนังสือวางกระเป๋านักเรียนไว้ แล้วเวลาวิ่งเวลาเดินเราไม่ได้ระวัง เราก็กระโดดข้ามหนังสือนะคะ ผู้ใหญ่ก็บอกว่า ไหว้หนังสือ เพราะว่าอะไรที่มันเป็นอุปกรณ์ในการเรียนเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าขอบคุณแล้วมันยิ่งใหญ่ เหมือนผู้ใหญ่คนนึงอะที่ทำให้เรามีความรู้ หมอนที่ใช้หนุนหัวก็ไม่ให้กระโดดก้าวข้ามนะคะ เป็นความเชื่อ เพราะว่าเท้าเป็นสิ่งสกปรก ส่วนใหญ่จะต้องระวังตัว แล้วก็ควบคุมเรื่องหัวไม่ให้สูงเกินไป หรือว่าเท้าไม่ให้กระโดดข้าม หรือว่าไม่ให้ใช้เท้าชี้ไปทางผู้ใหญ่ แบบนั้นนะคะ ก็คือเป็นช่วงที่อยู่กับผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ แต่เวลาอื่นเราก็สบายๆได้นะคะ ในสถานที่ที่สองค่ะ ที่วัดเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกัน ไม่กระโดดข้าม ไม่ก้าวข้าม ไม่ เดินแบบที่เท้าไปใกล้คนอื่น และไม่เดินหรือว่านั่งที่หัวจะสูงกว่าผู้ใหญ่ แต่สิ่งที่เพิ่มมาก็คือในวัดมีพระ ไม่ว่าจะเป็นพระที่เป็นเณรที่อายุน้อยกว่า หรือว่าอายุเท่ากันกับเรา หรือว่าพระที่เป็นพระผู้ใหญ่ ก็ไม่ควรทำเอาเท้าชี้ไป หรือว่ากระโดดข้าม หรือว่าเอาเท้าไปใกล้ ก็ไม่ควรทำ เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างเป็น3อย่างนะคะ ก็คือผู้ใหญ่ พระหรือเณร และพระพุทธรูป พระพุทธรูปก็คือรูปปั้นของพระพุทธเจ้านะคะ ก็ห้ามหันเท้าหรือว่าชี้เท้าไปทางนั้น นอกจากจะถ่ายรูปแป๊บเดียวนะคะ เราก็จะมีการนั่งที่เก็บเท้าที่หันเท้าไปด้านอื่น ที่เท้าเนี่ยไม่ได้ไปทางทิศที่มีพระพุทธรูป หรือว่าพระสงฆ์เณรและผู้ใหญ่นะคะ ก็จะต้องระวังตัวมากๆเกี่ยวกับเรื่องเท้า และสถานที่ที่3ก็คือ นอกบ้านหรือว่าคนอื่นๆที่เราไม่รู้จัก อันนี้ Riam คิดว่ามันเป็นนิสัยที่ติดตัวไป Riam ยกตัวอย่างเพราะว่า Riam นึกถึงตัวเองตอนที่ไปให้หมอนวดนวดเท้านะคะ นวดเท้านวดฝ่าเท้าเวลาเราเดินหรือไปวิ่งไปออกกำลังกายมา เราอยากรู้สึกสบายๆให้หมอนวดนวดเท้าให้นะคะ Riam ก็ถูกสอนเรื่องหัวและเท้ามาแบบนี้ ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องทำนะ Riam ก็แบบขอโทษนะคะ แล้ว Riam ค่อยเอาเท้าให้เขานวดให้นะคะ ก็เหมือนเป็นการให้เกียรติเขาหรือว่าเป็นการบอกเขาว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเอาเท้าไปชี้ไปทางเขานะ แต่ว่าอันนี้เป็นการนวด อันนี้คือมารยาทที่เราคิดว่ามันเป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำอาชีพที่นี่คือหน้าที่ของเขาที่ต้องนวดเท้าที่ต้องจับฝ่าเท้าเรา ใครที่ต้องแบบทำอะไรให้ Riam เกี่ยวกับเท้า Riam ก็จะแบบขอโทษนะคะ เพื่อให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ให้เกียรติเขา ที่ Riam เล่ามาก็คือการปฏิบัติตัวทั้งในบ้านในวัดและเวลาที่เจอคนอื่นๆนะคะ ในความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าหัวเป็นของสูง เท้าเป็นของต่ำหรือของสกปรกนะคะ เวลาที่เราจะทำร้ายใครสักคน ทำร้ายจิตใจ เราก็จะเห็นว่าคนไทยบางคนโกรธ แล้วก็บอกขอโทษฉันด้วยการกราบเท้าฉันสิ กราบเท้าก็คือเอามือแล้วก็ก้มตัวลงไปโค้งตัวลงไป แตะที่เท้าของอีกคนหนึ่ง ถ้ามีใครมาสั่งเราแบบที่เราไม่ต้องการจะทำเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่เสียศักดิ์ศรีมาก ถ้าเราจะต้องทำแบบที่เราไม่เต็มใจ นั่นคือเป็นการทำร้ายจิตใจคนอื่นนะคะ เวลาที่บอกว่ากราบเท้าฉันสิ ขอร้องฉันสิ กราบเท้าฉันสิ แบบนี้นะคะ เป็นการทำร้ายจิตใจกัน แต่ในอีกทางหนึ่งที่เป็นทางบวก ก็คือเรานี่แหละ ที่ต้องการจะแสดงความเคารพคนอื่น เราจะยอมก้มหัว ที่เราถูกสอนว่าเป็นของที่สูงที่สุดในร่างกายของเรา เราจะยอมก้มลงไปสู่สิ่งที่ต่ำที่สุดของอีกคนคนหนึ่ง เพื่อที่เราจะบอกว่าเราเคารพเขามาก แบบมากๆ เคารพที่สุด จนยอมให้สิ่งที่เราไม่ให้ใครแตะต้องเนี่ย ไปแตะสิ่งที่ต่ำของเขาได้ อย่างเช่น การกราบพ่อแม่ เราคิดว่าพ่อแม่อยู่สูงมากกว่าหัวของเรา เรากราบคุณครู เราคิดว่าคุณครูเนี่ย เท้าคุณครูอยู่สูงมากกว่าเรา ผู้หญิงบางคนกราบเท้าสามี เพื่อเป็นการบอกว่า เท้าที่ต่ำที่สุดของคุณ ฉันยกให้มันเหนือกว่าสิ่งที่สูงที่สุดกว่าตัวฉัน เป็นการทำความเคารพแบบที่สุดของที่สุดของที่สุดนะคะ ใครที่ได้รับการทำความเคารพแบบนี้บอกได้เลยนะว่า คนคนนั้นคือเขายกคุณไว้เหนือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขานะคะ ถ้าเกิดใครที่มีภรรยาคนไทย แล้วภรรยาของคุณไปกราบพ่อกับแม่คุณแบบนั้น ก็คือเขาให้เกียรติพ่อกับแม่ของคุณมากๆนะคะ แต่ Riam ก็ไม่ได้บอกให้คนอื่นว่าคุณต้องทำกับคนไทย หรือว่าปฏิบัติกับคนไทยแบบนี้นะคะ Riam เข้าใจวัฒนธรรมที่มันต่างกัน แต่เรารู้ไว้เวลาเราเข้าวัดไปบ้านคนอื่น เราจะได้สังเกตว่า อ๋อ เขาเป็นเหมือนที่ Riam พูดมา อ๋อ มีผู้ใหญ่นั่งอยู่ เด็กๆก้มแล้วก็เดินผ่าน ไม่มีใครเอาเท้าไปใกล้ใคร หรือว่าเราไม่ได้ใช้เท้ากดพัดลมตั้งพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่ หรือมันอาจจะเป็นสิ่งอื่นก็ได้ที่เขาแสดงออก แล้วเราไม่รู้ว่า เอ๊ะ ทำไมเขาทำแบบนี้ มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องหัวและเท้าที่ Riam เล่าวันนี้ก็ได้ คิดว่าคลิปที่ Riam เล่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ แล้วเจอกับ Riam ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย